ได้ไหมคะได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวนี้ข้างหลังบอกว่าขอคนที่ถ่ายรูปขอไม่ขยับนิดนึงนะคะเพราะว่ามันขยับข้างหลังขอบคุณครับ
โอเคค่ะมาแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ พร้อมนะบัส
ครับ
seven eight nine because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ในส่วนวันนี้เราก็ Debut แล้วเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆมาแน่นลาน
เอ่อเอ่อเป็นภาพที่แบบ จริงๆพวกผมก็เคยในรายการเจ็ดแปดเก้าก็จะมีปล่อยให้แบบแฟนๆเข้ามาชม performance ในรายการด้วย แต่ว่าครั้งนี้แบบมันเป็นมันพิเศษตรงที่ว่าเหมือนพวกเราได้ Debut สักที แล้วเหมือนทุกๆคนก็แบบมากันเยอะมากๆจริง ๆ คือเอ่อมีไปถึงแบบ บี ที เอส หลังต้นคริสต์มาสกับแบบในร้านอาหารฝั่งฝั่งขวาด้วยครับแบบรู้สึกทุกๆคนแบบตั้งใจมาให้กำลังมาตั้งใจมาให้กำลังใจเราแบบอย่างเต็มที่แบบสละเวลามาจริง ๆ ครับเราเราก็เห็นมาเห็นแฟนคลับมาแบบตั้งแต่เช้าตอนที่พวกเราแบบ sound check แล้วก็ blocking แล้วพวกเขาก็แบบก็อยู่ตั้งแต่เช้าเลยแบบกลางแดดอย่างเงี้ยครับก็แบบรู้สึกขอบคุณมาก ๆ จริงๆพวกผม appreciate ทุกๆคนมาก ๆ ที่มาครับ แล้วก็แฟน ๆ ทางบ้านด้วยครับที่ได้เข้ามาดูไลฟ์ของพวกเรา
ฝนตกก็คือไม่มีใครถอยเลย
ใช่
ก็
แต่ก็ยัง
วันนี้ฝนตกเนาะแต่ว่าพวกผมไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าฝนตกรู้รู้แค่ว่าตอนนี้กำลังจะลงมาแล้วเขาบอกฝนตก
ใช่
ใช่ใช่
ก็
เราได้แบบว่าโชว์เพลงที่เราแบบว่าเฮ้ยปิดงำมานานมากแล้วอะไรเงี้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกเหมือนแบบได้ได้ปลดปล่อยเนาะเพลงที่พวกเราแบบอุตส่าห์อุบกับพวกพี่ๆนักข่าวหรือแฟนคลับมานาน เฮ้ยวันนี้เนี่ยทุกคนได้รู้แล้วก็แบบเออโล่งใจสักที
เอาจริงผ่านไปเร็วมากคือแบบว่าไม่ตอน perform เสร็จคือแบบงงว่าเฮ้ยอันนี้เสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยคือมันมันเร็วมากคือแต่แต่ก็สนุกครับรู้สึกว่าที่ซ้อมมาก็
ไม่เสียเปล่า
ไม่เสียเปล่าที่เราเต็มที่มาก็
ความรู้สึกความรู้สึกมันเป็นแบบเป็นการ feeling โล่งที่ไม่ฝืน
สบายใจ
ผมรู้สึกแบบสบายใจใช่ใช่
ปลดปล่อยแล้วกัน
ปลดปล่อย
ครับ
เรารู้สึกว่าตอนที่เราได้โชว์บนแบบว่าบน stage จริงๆนะเป็นแบบว่า Debut ครั้งแรกเราแบบยังไงบ้างในตอนนั้นอะไรเงี้ยความตื่นเต้นความแบบดีใจอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมัวจำท่า blocking อะไรกันอยู่
เออแน่นอนว่าทุกการ perform ก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว และยิ่งการเป็น Debut ครั้งแรกก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
ใช่
กับเพลงเพลงอ่ะครับคนนี้อ้าวกับเพลงนี้เพลงแรกเราด้วยไง แล้วก็ที่ผ่านมาอะไรนะ
ที่ผ่านมาก็แบบได้ได้แต่ยืนบนเวทีในฐานะ trainee แต่ว่าวันนี้ก็ได้มายืนในฐานะศิลปินสักทีครับผมมันก็จะถามว่ามีความตื่นเต้นไหมก็มีแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่ามันจะเป็นความตื่นเต้นที่แตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยครับผมแต่ก็ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร
ครับคนอื่นคนอื่นมีอยากออกความคิดเห็นอะไรไหม
แต่ละคนใครรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
เพื่อน
ขอความรู้สึกแบบว่าแต่ละคนหรือแบบหนึ่งคำสำหรับวันนี้ของเราที่เรา
อ่ะ
ฝั่งนู้นเลย
ไล่
อ่ะ
ได้ได้ฝั่งนู้นได้
เอาเอา
หนึ่งคำครับหนึ่งคำ
ยากแล้ว
หนึ่งคำ
ไล่ไล่ไล่จากไล่จากจัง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 
ครับ บัสครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปด้านบนต่อนะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับทีละแถวทีละแถว
อ๋อทีละแถวใช่ไหมครับคำหนึ่งเหรอครับคำหนึ่งอยากให้คำว่ารักครับรักอ่า
เอาเอาละ
มาเลยเดี๋ยวพี่ได้ไหม
ฮะ พี่ยงพี่ยง ไม่รู้เหมือนกันนึกถึงภาพไว้ก่อน
ครับเอ่อเอ่อภูมิใจครับ
โอ้
คิดรอเลยนะคิดรอไหมครับพี่แบบผม
Debut ครับผม
อ้าว
Family ครับ
Family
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 โอเค งั้นเราไปต่อที่จินวุกกันเลยดีกว่านะครับ
สายเกาหลีป่ะ
เฮ้ย ไปแล้ว
ซ้ำกระจังซ้ำกระจัง
ไปแล้วแรปเปอร์สำคัญ
Because อยากอยากคิดอยากคิด
อะไรก็ได้พี่จินถ้าพี่จินคิดอะ
ตาราง
เกาหลีอ่ะ
เกาหลีเราค่อยแปลก็ได้อ๋อสลังเฮ
ตารางเฮ
อ่าหล่อครับวันนี้หล่อ
มาฉีกเลย
หายใจไม่ทั่วท้องครับ
อ่า
เป็นคำไหมนะ
คำดิอันนี้เป็นประโยคเลยนะ
คำไง
ไม่เป็น
ให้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 
เออชายชายครับอ่า
แปลว่าอายป่ะ
เฟี้ยวครับเฟี้ยว
ใช่
เฮ้ย
เฟี้ยว
เฟี้ยว
เฟี้ยวงอด้วย
เฟี้ยวครับอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวไม่ท้ายสุดครับ
ปรุงครับวันนี้มันเกิดพี่ปรุง
อ่า
ใช่ ใช่วันนี้วันเกิดพี่ปรุง
เราร้องให้ประเด็นสักรอบไหม
อ่ะโอเคครับ
อ๋อ
เราเราเรา
เมื่อกี้ให้ประเด็นไปแล้ว
ใช่
ข้างหลังแล้ว
ใช่เมื่อกี้มีแฟนๆบอกว่ารวมเป็นทำเค้กให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พวกผมตกใจ
ไม่รู้จริง
ไม่
เซอร์ไพรส์
วันนี้เซอร์ไพรส์หลายอย่างมากครับ
วิดีโอที่แบบวิดีโอที่ฉายวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมี
จริงจริง
ใช่ครับ
เมื่อกี้คือดูแล้วแบบ
กำลังกำลัง
ร้องไห้
ใช่ใช่หน้าบูดหน้าบี้เลย
ทุกคนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
ใช่ครับ
วันนี้เป็นการ Debut มันคือการใช้คำว่าศิลปินครั้งแรกอะสำหรับพวกเรามันมีความหมายยังไง
ว่าสำหรับผมเป็นไงมันมันเหมือนเป็นก้าวสำคัญก้าวของชีวิตมันเหมือนแบบเหมือนมนุษย์แบบไปเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกอะมันก็เหมือนผมมาเหยียบ stage ที่แบบขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินครั้งแรกความรู้สึกอย่างนั้นเลยอะสำหรับผมโคตรเฟี้ยว
ของผมเอ่อคำว่าศิลปินมาด้วย <laughs> ความรับผิดชอบเฮ้ยเฮ้ย
รู้ไง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
รู้เฮ้ยรู้ได้ไง โอเคครับเออคือคือพออย่างที่ไทยพูดไปในช่วง Debut Showcase ว่าพวกเราเป็น T-pop ใช่ไหมครับ เพราะเพราะว่าตอนนั้นไทยพูดถึงเรื่องแบบวัดพระแก้ว แล้วเราแบบอยากโชว์
Thailand
Thailand's Landmark
Yeah
เพราะว่าเราเป็น T-pop ครับก็มันผมรู้สึกมันสำคัญมากแล้วยิ่งแบบเออเราเป็นศิลปินที่มีเป็น T-pop ด้วยก็มันมันมาด้วยความรับผิดชอบที่แบบผมรู้สึกว่าอยากจะนำคำเนี้ยไปให้ได้แบบได้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเพื่อนๆทั้งทั้งหมดเลย
แล้วก็พี่ๆ
พวกผมอยากอยากจะและพี่ๆด้วยพี่ๆ SONRAYMUSIC แล้วก็ Tada Entertainment ครับ พวกเราเอิ่มตั้งใจ ที่จะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับก็ยังไม่ค่อยชินกับกับชื่อข้างหน้าที่มีคำว่าศิลปินด้วยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แค่เรียกชื่อแหละไทยพี่อรันอะไรอย่างงี้
ค่อยๆเติบโตกัน แต่ตอนตอนตอนนี้เรียกว่าอะไร
ศิลปินไทย
ยาวไป
โอ้ยไทยโอ้โหนี่
ไทยเหมือนเดิมไทยเหมือนเดิม
ศิลปินไทย
มันเป็นยศเลยเหรอ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ต่อต่อครับผม
อ่ะเราพูดถึงเพลงด้วยวันนี้เป็นยังไงบ้างเพลงของเรา
อ่า
ก็ถ้าเกิดถามพวกเราเนี่ยเอาจริงพวกเราบอกไปแล้วว่าพวกเราชอบทีเนี้ยต้องถามแบบแฟนๆมากกว่าต้องถามคนดูว่าแบบเออคนดูรู้สึกยังไง
ใช่
แล้วทีนี้ก็ทุกคนก็ไปพิมพ์กันใน YouTube แบบคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยพวกผมจะไปรออ่านนะครับ
ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือทุกคนดู เอ็ม วี ก่อนพวกเราอีกนะครับคือพวกเรายังไม่เคยเห็น เอ็ม วี เลย
ยังไม่ได้ดูเลย
ใช่ ระหว่างระหว่างที่ เอ็ม วี ฉายอยู่บนจอพวกผมอยู่ใต้เวทีอยู่บนเอ่อลิฟต์
ลิฟต์ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็แบบเออเราแบบตั้งโฟกัสอยู่ก็เลยแบบไม่ได้หันขึ้นไปมองจอครับ ก็ทุกคน
ได้ดู
ทุกคนได้ดู เอ็ม วี ก่อนพวกผมอีก
จริง
ก็
ซึ่งตอนนี้ที่สัมภาษณ์เรายังไม่ดูดู
ยังไม่ได้เห็นเลย
ถ้าสมมติไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนต้องไปดูที่ไหนครับพี่รัน
เอ่อที่ Tada Label ครับ YouTube Channel YouTube Channel แล้วก็
สีน้ำเงิน
yes สีน้ำเงิน แล้วก็เดี๋ยวจริง ๆ เดี๋ยวพวกผมก็จะได้มีการแบบถ่าย reaction video แหละ
อ่า
แต่พูดถึงเพลงบ้างว่าเพลงเนี้ยมันบอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง
อ่าผมขอส่งให้
พี่มันสู้ไหม
อย่านะอย่า
วันนี้ครับเพราะว่าเขาเพิ่งพูดไป
เพราะวันนี้เขา
เขาพูดไป
ก็นั่นแหละฮะ ก็ตามคอนเซปต์นะของวงเรา Because of You I Shine นะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าตามคอนเซปต์วงเราเลย แบบเอามาเป็นเพลงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีแค่แฟนคลับเราที่ที่สมมติฟังแล้วก็อาจจะอิน แต่ว่าอันนี้เราเอาคอนเซปต์ของเราที่เรารักแล้วก็ชื่นชอบมันมาก ๆ เอามาทำเป็นเพลงรักให้ทุกทุกคนที่ผ่านเข้ามาหรือว่าทุกคนที่กดเข้ามาฟังเนี่ย สามารถฟังแล้วอินตามได้นะครับใช่เข้าถึงง่ายขึ้น
ก็คือแบบตัวเนื้อเพลงมันก็บอกว่าตามตัวเลยเพราะพวกคุณเราถึง shine แต่ว่าเราแค่ทำให้มันเป็น
เพลงรัก
อ่า ใช่มันแบบดูเข้าถึงกับทุกคนมากขึ้น
ให้มันดูขี้เล่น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 ด้วยซนๆหน่อย
เล่นหน่อยซนๆตามสไตล์
ครับผม
ตั้งเป้าไว้ว่ากี่ล้านหนึ่งล้านวิว
โอ้
ขอถึงล้านก่อน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เราเราค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ไม่รู้เลยครับเพราะว่า
ถามว่าทะทะเยอทะยานไหมก็ทะเยอทะยานแต่ว่า
ตั้งเป้าหมาย
เราแบบ
ยังยังไม่เคยตั้งเป้าหมายกันอย่างจริงจังแล้วกันคิดว่าแบบอยากให้แฟนๆช่วยๆกันให้ได้เยอะที่สุด
จริง
ช่วยกันให้ได้เยอะที่สุด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะถึงล้านไหมเราก็ไม่ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเราก็แบบ
ตั้งตารอ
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 ครับก็เออเป็นเป็นวิวเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต้องมาพร้อมกับเอ่อ
ผลงานที่ดี
ใช่ครับเน็กผลผลผลงานที่ดีซึ่งคือพวกผมพูดมาตลอดตั้งแต่รายการ เจ็ดแปดเก้า แล้วช่วงที่เรายังไม่มีชื่อ BUS ที่เป็น เจ็ดแปดเก้า Debut Group อยู่ว่าแบบว่าเรารู้สึกภูมิเอ่อขอบคุณแฟนๆ มากๆ ที่ถึงแม้เรายังไม่มีผลงานเลย ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เป็นศิลปินเลย แฟนๆ ได้แบบตามมาให้กำลังใจในทุกๆงานเอ่อที่เราได้ไป เช่นเอ่อคอนเสิร์ตพี่บิวกิ้นหรือว่างานเอ่อของลูกค้าสปอนเซอร์ partner ต่างๆ ครับแบบมัน เป็นสิ่งที่ภูมิใจแล้วแบบรู้สึกทำให้พวกเราแบบดีใจมากๆ แล้วก็ก็มันก็เลยนำมาสู่มิวสิกวิดีโอที่พวกผมแบบเอ่อยังยังไม่ได้อยากหวังแบบไปสูงขนาดนั้น เพราะว่าแบบเราเราก็ยังมีอีกไกลที่จะต้องไปครับ
ใช่
แต่ก็อยากให้ได้
ใช่
ครับผม
ก็เสริมเสริมเสริมพี่รันเสริมพี่รันเมื่อกี้นะครับ ก็
ต่อเลยค่ะ
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเสริมพี่รันเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ก็คือตอนนี้เราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว แล้วก็อย่างที่พี่รันบอกไปว่าตอนแรกที่เราแบบเรายังเป็น trainee อยู่เรายังแบบไม่ได้ Debut ใช่ไหมแล้วมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเรามาให้กำลังมาทุกงานที่เราไปอะไรเงี้ย
Yeah.
แต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นตอนเนี้ยวันเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเรา ก็อยากให้ทุกคนแบบอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
เฮ้ย
ครับผม
วันนี้วันนี้แฟนคลับ
ศิลปินนี่
ได้ลาลาเรียนลางานแล้วเดี๋ยวพวกเรา
ใช่
พวกเราก็
ลาเรียน
ลาเหมือนกัน
ลาสอบครับพรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้สอบ
บอกอาจารย์ว่าอะไร
บอกว่าอ๋อมันมีผมชอบผมถูกใจอันหนึ่งมาก มีคนเขียนว่า อันนี้เล่าเฉยๆนะ มีคนเขียนว่าอ่าวันนี้PEEMWASUบอกอาจารย์ว่าลาเรียนไปไหน อาจารย์ถามว่าลาเรียนไปไหนก็บอกว่าอ๋อวันนี้ลาไป Debut ครับ
ให้มันได้สิ
เล่าเฉยๆผมชอบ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 
ของพี่มันดีคืออาจารย์ถามว่าผมหายเลยผมผมหายเลยไม่ได้ไปเลย
อ้าว
ไม่บอก
อาจารย์ไม่ใช่ศิลปินไทย
อ้าว
ปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้ว final แล้วสบายแล้วครับ
เก่งครับอารันครับ
เพิ่งเปิดเทอมเลย
แล้วเมื่อคืนมีใครแบบว่านอนไม่หลับไหมเดี๋ยวเราจะมา
เฮ้ย
อ่ายกมือไหมยกมือไหม
อ่ะโอ้โทษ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 เอาใหม่เอาใหม่ reset reset
one two three
เอ้ย
ไม่
อ่าเอาพี่มาพี่มาพี่จินไหมสอง
ถามคนที่นอนหลับหน่อยสิ
ไม่ทำคนที่นอนหลับ
หลับกี่โมงก่อนไม่ใช่แบบ
ฮะ
หลับกี่โมง
เปิ้ลหลับเร็วเอาจริง
กี่โมงกี่โมง
นอนตีสองครับ
ก็เท่ากันอ่ะมันก็
ผมตีหนึ่ง
ไม่แต่ว่าคือเปิ้ลแอบเปิ้ลแอบรู้มาว่าพี่มากับพี่จีนนี่สองคนนี้เขาฟิตมาก
ทำไม
เขายังไงอะเล่าเล่า
รุ่งเช้า
พวกเรานอนไม่หลับครับก็เลยนอนคุยกันจนถึงเช้าเลยครับ แล้วก็ตื่นไปกินข้าวเช้ากัน
ตอนนี้นอน
โอ้ซึ่งตอนนี้นอนยังเนี่ย
ยังไม่ได้นอน
เอา
เมื่อ
ผมเห็นพี่
พี่
พี่จินมาเล่าให้ฟังบอกว่านับแกะไป สามร้อยตัวยังนอนไม่หลับเลยพี่จินบอก
แล้ววันนี้กลับไปจะนอนหลับไหม
นอนหลับครับ
หลับปุ๋ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าได้เจอทุกคนแล้ว
อ่าดีดีที่ยังเล่นได้
เรื่อย
แล้วใครแบบว่านอนแบบหลับแบบผิดปกติเลย
หลับปกติ
หลับเร็วผิดปกติ
ไม่หลับผิดปกติแบบอยู่ดีหลับเลย
มีไหมมีไหม
ผมว่าผมผิดผิดปกติ
อ่ะทำไมทำไมทำไม
เพราะว่านอนเร็วกว่าปกติ
กี่โมง
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
ตีหนึ่งเนี่ยเร็วแล้วนะตีหนึ่งใครนอนบ้างอะในเนี้ย
เออก็จริง
ตีหนึ่งครึ่งอะแต่ว่าแบบมันฝืนๆ
ตอนนี้เวลา time zone เรา
สนิทเลยอย่างเงี้ยละอ้าปาก
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บเราเป็นศิลปินเต็มตัวแต่เป็นเต็มตัวมันจะต่างอะไรจากมันจะต่างอะไรจากที่เราไม่ได้เป็นเออยังไม่เป็นศิลปินบ้างคิดว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไง
ผมว่า
พรุ่งนี้ต้องตื่นไปสอบ
ตื่นไปสอบเหมือนกันครับ
พรุ่งนี้ไม่เป็นศิลปินพรุ่งนี้เป็นนิสิต
เป็นนักเรียนเหมือนกันครับ
เป็นนักเรียน
เราเป็นศิลปินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเป็นนิสิต
พรุ่งนี้เป็น
สลับกันครับสลับวันกันพรุ่งนี้นิสิตมะรืนก็นิสิต
ตามงาน
มา
ผมเข้าใจ
อย่าพูดมา
เข้าใจเพื่อนมาก ผมเพิ่งสอบ final ไปแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าคือแบบผมสบายขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆนี่ก็แบบสู้ๆนะสู้ๆนะ bro
เลยตัวเดียวเลยตัวเดียว
ใช่
ชื่อแฟนคลับ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่ามาละมาละมา
มาจนคำถามนี้จนได้นะ
แล้วแฟนคลับจะมาเมื่อไหร่
อืมเอาจริงเราต้องบอกว่า เราต้องขอเวลาคิดเรื่องนี้แบบเอาจริงเรายังเรายังไม่มี
ถี่ถ้วน
plan ในการแบบกำหนดแล้วกันว่าแบบเอ้ยเราจะต้องได้ชื่อแฟนคลับภายในวันนี้วัน
ปล่อยวันนี้
นี้นะเพราะว่าตอนนี้เรามีเรื่องที่จะต้องให้โฟกัสแบบเอาจริงนะมีเรื่องให้โฟกัสอีกเยอะมาก
ซึ่งเราก็ยังพูดไม่ได้
ใช่เรายังพูดไม่ได้เรายังอย่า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 กระตุ้นอย่ากระตุ้น เรายังพูดไม่ได้ ซึ่งไอ้เรื่องชื่อของแฟนคลับหรือว่าแบบอ่าสัญลักษณ์วงต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองครับ และตอนนี้พวกผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหนครับ
ถ้าอยากรู้รอติดตามได้เลยครับผมเอ่อ BUS Official มาแน่นอนครับ
ใช่ต้องต้องบอกว่า
ก็แนะนำมา
ต้องบอกว่าเราไม่ลืมแน่นอนครับ ชื่อชื่อของทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างตอนนี้เรายังไม่มีแบบว่าชื่อแฟนคลับเต็มๆอ่ะเราจะให้แฟนๆบ้าง
แฟนๆทุกคนนะครับ
แฟนทุกคน
แฟนเพลง
ทุกคน
แฟนคลับ
ทุกคน
แฟนเพลงมีความแบบวิทยุอยู่นะ
เอ้ยพี่พี่ยงชอบพูดคำว่าแฟนเพลง
ใช่เออใช่แฟนเพลงใช่ใช่ใช่ก็เออผมโทษครับเออผมอยากจะบอกว่าเออที่เน็กพูดว่าแบบเรามีหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำจริง ๆ เริ่มพรุ่งนี้เลยเนาะเออมันแค่อยากบอกทุกคนว่าแบบทุกทุกอย่างมันสำหรับผมนะมันมาเร็วกว่าที่คิดไว้มากเลยเพราะว่าวันนี้เราเพิ่ง debut stage แล้วพรุ่งนี้ก็แบบโอ้
พรุ่งนี้ก็
ที่ต้องทำ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็แบบแล้วเหรอ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไร
แค่นี้แค่นี้
เพิ่งเพิ่งพรุ่งนี้มีอะไรไม่รู้เลยอ๋อโอเคโอเคโอเค
calendar ครับดู calendar ดู calendar
<laughs>
ครับผม
อ่ะหลังจากนี้เป้าหมายระยะสั้นของ BUS เราอยากจะเดินไปทางไหนหรือทำอะไรยังไงบ้างอยากให้คนรู้จัก BUS ยังไงบ้างครับ
เอ่อก็
เรื่องแผน
แผนแผนก็
เอาจริงอ่ะอยากตอบไหมจะให้ตอบ
อ่ะ ก็ระยะสั้นใช่ไหมฮะ ก็หลังจากนี้ครับเหมือนเหมือนที่บอกไปว่าพอซิงเกิลแรกจบก็ต้องมีซิงเกิลต่อต่อไป แต่ในระหว่างที่เราจะทำซิงเกิลสอง สาม สี่ผมรู้สึกว่าเวลาเราเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเราต้องคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แบบว่าเราอยู่ต้องหยุดพัฒนาแล้วก็อาจจะมีการฝึกฝนเรียนร้องเรียนเต้นเรียนหลายๆอย่างให้มันเก่งมากยิ่งขึ้น พร้อมกับซิงเกิลสอง สาม สี่ ห้า หกต่อไป
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เพื่อ คุณภาพที่ดีขึ้น
ส่วนเรื่องแผนรายละเอียดถ้าเกิดอยากได้จริงๆเนี่ยต้องเชิญคุณทรงยศมาครับ
ใช่ อ่าซึ่งอยู่น่าจะอยู่ข้างหลังนี้
เบื้องหลังนี้ต้องหาคนนั้นเลย
จับตัวยากฮะ
อ่ะแต่ว่าแต่ว่าผมอยากพูดอยากพูดเรื่องหนึ่งว่า อันนี้น่าจะพูดได้เนาะ
เออ
เอิ่ม
อันนี้คิดเองเองเหรอ
พี่พี่พยักหน้าโดยที่แบบยังไม่รู้เลยว่าผมจะพูดอะไรเอิ่ม หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจับมือกันก็ได้ไม่เป็นไร
จับมือจับมือกันโทษโทษโทษเอิ่มผมรู้สึกว่าหลังจากนี้บัสเราจะพยายามเอ่อค้นหาสไตล์ต่างๆ ไปให้หลากหลายกว่านี้ครับ ก็เราจะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น
ลองอะไรใหม่
ใช่ก็ต้องฝึกฝนไง
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่เอาจริงพูดยังงงเลยวันนี้
อันนี้คือ
อันนี้งงเลย
ๆนี่คืออะไร
ไม่ไม่หมายหมายถึงบนเส้นทางของการเป็นศิลปินไง
อ่า
step
ใช่ใช่ใช่เราแบบเราจะเราจะแบบ
ลองอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ
step step out of the comfort zone ไป
Yeah.
สิ่งใหม่ๆไม่ไม่ใช่แค่แบบอาจจะเอ่อวันนี้วันนี้จังพูดอะไรนะ แนวเอ่อเพลง Because We Are Shine เป็นแนวชองแบบ
Electric Pop
Electric
Electric Pop Hip Hop ครับ
อ่า
คือเลย
Step
next step เอ้า
หรือเปล่า
หรือเปล่าครับก็ผมขอ
รอดูรอดู
ขอขอขอทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ
อ่าให้อ่าแถวหลังบ้างเนาะน้องปูน้องฮาร์ทแล้วก็น้องเอเออ่ะฝากหน่อยค่ะ
อืม
จิ้มตัว
อ่ะ
ครับก็ Because of You I Shine นะครับซิงเกิลแรกของพวกเราวง BUS ครับก็ หวังว่าแล้วกันครับเป็นความตั้งใจของพวกเราว่าอยากให้แฟนๆทุกคนฟังเพลงนี้ แล้วก็หรือว่าคนใหม่ๆที่บังเอิญมาได้ยินเพลงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนชอบชื่นชอบในผลงานชิ้นนี้ของพวกเราครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ ครับ
ครับก็ฝากปั่นวิวกันด้วยครับ แล้วก็เออฝากติดตามพวกเราในอนาคตด้วยครับ
ใช่
ก็สามารถดู เอ็ม วี เราได้ใน YouTube Tada Label นะครับ แล้วก็ใน Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ครับ
Yeah
ครับรอดูทุกคนเต้นใน TikTok อยู่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ